Journey Engineering Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณเปิดโลกวิศวกรรมในชีวิตประจำวัน ที่ทุกสิ่งรอบตัวเราล้วนมีวิศวกรรมอยู่เบื้องหลัง กับผม นายช่างเอกครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Journey Engineering Podcast ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎข้อที่0ของ Thermodynamics อาจฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์ชั้นสูง แต่ขอบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่ามันง่ายกว่าที่คิดเยอะครับ ขอเริ่มจากคำว่า Thermodynamics ก่อนนะครับ หลายคนคงเคยได้ยินกันบ้างแล้วว่ามันเป็นสาขาวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของความร้อน การเคลื่อนที่ของพลังงาน และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ Thermodynamics คือการศึกษาเกี่ยวกับพลังงานความร้อนว่ามันเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลง หรือถูกใช้งานในระบบต่างๆ อย่างไร ทีนี้เราก็มาถึงกฎข้อที่0ของ Thermodynamics บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเป็นกฎข้อที่0ไม่ใช่กฎข้อที่1หรือ2แบบกฎอื่นๆ เหตุผลมันก็สนุกดีนะครับ เพราะกฎข้อนี้มันถูกคิดขึ้นทีหลัง หลังจากกฎข้อที่1 2 และ 3 ถูกค้นพบแล้ว แต่พอมาคิดอีกที นักวิทยาศาสตร์ หรือวิศวกร กลับพบว่ากฎข้อนี้มันควรอยู่เป็นพื้นฐานที่สุด ก็เลยจัดให้มันเป็นกฎข้อที่0ซะเลยครับ โดยกฎข้อที่0ถูกบัญญัติไว้ว่า ถ้าวัตถุ A อยู่ในสมดุลความร้อนกับวัตถุ B และวัตถุ B อยู่ในสมดุลความร้อนกับวัตถุ C นั่นแปลว่า วัตถุ A ก็จะอยู่ในสมดุลความร้อนกับวัตถุ C ด้วยเช่นกัน คล้ายกับสมบัติจำนวนจริงของคณิตศาสตร์ใช่ไหมล่ะครับ นั่นก็คือ ถ้า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ C ก็จะได้ A เท่ากับ C ใช่แล้วครับ มันก็คือสมบัติเดียวกันเลย เปลี่ยนแค่คณิตศาสตร์เป็นตัวเลขหรือสมการนั่นเองครับ ฟังดูซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่ถ้าอธิบายแบบให้เห็นภาพง่ายๆ มันก็เหมือนเวลาเรามีแก้วน้ำแก้วเย็นๆกับแก้วน้ำอุ่น แล้วเราเอาแก้วสองแก้วไปวางไว้ใกล้ๆกัน พอนานเข้ามันก็จะปรับอุณหภูมิของตัวมันเองไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดอุณหภูมิก็เท่ากัน นี่แหละครับ กฎข้อที่0ของ Thermodynamics เพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เรามายกตัวอย่างจากชีวิตประจำวันกันดีกว่า สมมุติว่าคุณผู้ฟังกำลังนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ แล้วถือแก้วกาแฟร้อนๆอยู่ กาแฟในแก้วนั้นก็จะค่อยๆเย็นตัวลง เพราะว่ากาแฟพยายามปรับอุณหภูมิให้เท่ากับอากาศภายในห้อง สุดท้ายแล้ว กาแฟจะเย็นตัวลงจนมันมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้อง นี่คือการที่วัตถุพยายามจะเข้าสู่สภาวะสมดุลกันทางความร้อนครับ ซึ่งกฎ Thermodynamics ข้อที่ 0 นี้นะครับสำคัญมากในการอธิบายการแลกเปลี่ยนพลังงานระหว่างวัตถุต่างๆ ทั้งในชีวิตประจำวัน และในการทำงานของเครื่องจักร หรือแม้กระทั่งในจักรวาลเองครับ ที่ทุกอย่างพยายามจะปรับตัวให้เข้าสู่สมดุลกันทางความร้อน แล้วความสำคัญของกฎข้อที่ 0 อยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ว่ามันทำให้เรารู้ว่า เมื่อใดก็ตามที่สิ่งของสองสิ่งมาสัมผัสกัน หรืออยู่ใกล้กัน พวกมันจะพยายามปรับอุณหภูมิของตัวเองให้เท่ากันเสมอครับ สรุปสั้นๆนะครับว่า ถ้าคุณมีวัตถุ 3 อย่างที่เชื่อมโยงกันทางความร้อน ไม่ว่าวัตถุนั้นๆ จะเป็นอุ่นหรือเย็น ในที่สุด วัตถุทั้งหมดก็จะมีอุณหภูมิเท่ากัน แค่นั้นเองครับ แล้วทำไมเราต้องสนใจกฎข้อนี้ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญในการออกแบบเครื่องจักร การควบคุมพลังงาน การใช้แอร์ หรือการสร้างระบบที่เกี่ยวกับอุณหภูมิในชีวิตประจำวันครับ เห็นไหมครับ กฎข้อที่ 0 ของ Thermodynamics ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ยังมีอีกหลายอย่างที่รอให้เราค้นหา ติดตาม เรียนรู้ แค่เราเข้าใจหลักการของการปรับอุณหภูมิ ทุกอย่างก็ดูชัดเจนขึ้นมาเลย ลองสังเกตดูนะครับว่าตั้งแต่ที่เราเปิดแอร์จนถึงต้มกาแฟ ทุกอย่างที่เราทำมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งนั้นครับสำหรับเรื่องราววิศวกรรมของ EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้ไอเดียสนุกๆ และได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกลับไปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมในชีวิตประจำวันอีกมากมาย แล้วเจอกันใน EP ถัดไปครับ กับผมนายช่างเอ และนี่ก็คือ Journey Engineering Podcast Be Engineer Who Builds the Future ขอบคุณและสวัสดีครับ